สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมา spoil ของฟรีนะคะ ที่จะมาใหม่ใน map หน้า บอกเลยนะคะว่ามีทรงผมสำหรับผู้หญิงที่จะมาฟรีด้วย อุ้ยตื่นเต้นนะเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันต่อ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่แป้งชม เพื่อไม่พลาดของฟรีนะคะ ซึ่งข่าวเขาก็บอกนะคะว่า map หน้าเนี่ยกำลังอัปเดตใหม่นะ ที่จะมีของฟรีเข้ามาเร็วๆนี้หลายชิ้นมากๆเลย ซึ่งข่าวก็บอกนี้นะแถมมีหน้าตาฟรีเข้ามาด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ใน map ที่แล้วเนี่ยที่เป็นเวอร์ชันเก่าก็มีหน้าตาฟรีเหมือนกันนะคะน้องๆคนไหนรับทันบ้าง พี่แป้งก็รับทันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีของอะไรที่จะเข้ามาใหม่บ้างมาดูเลย นี่ก็จะเป็นแว่นตา2อันนะพร้อมกับทรงผมฟรีที่เป็นฮิตกันเลยสีส้มเนี่ย แล้วก็จะเป็นสร้อยทั้งหมด 3 อันนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็ปลอกแขนหรือปลอกขาแล้วก็โบนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นนี่เลยขนตาน่าจะถูกใจน้องผู้หญิงกับตุ้มหูน่ารักน่ารัก และนี่ก็จะเป็นหน้ากากหรือหน้าตาฟรีนะคะ มีทุกเฉดสีผิวเลย นี่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะพี่แป้งว่า โอ้โหอันนี้ปัดแก้มสีม่วงมาเลยจ้า ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นหน้าตาอันไหนที่จะมาฟรี วันนี้นะคะพี่แป้งสอนรับของฟรีไปแล้วทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ สามารถรับได้ทุกคนนะ ไม่ใช่ UGC Limited นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้ววันนี้พี่แป้งก็จะมี spoil ข่าวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ รอดูกันได้เลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย